วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ หมอวาดจะมาดูดวงของชาวลัคนาตุลนะคะ ชาวลัคนาตุลวันนี้เราจะดูดวงกันแบบจักรราศีนะคะ โดยใช้ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ของเราเป็นสื่อนำทางนะคะ และพยากรณ์ออกมาในรูปของไพ่ทาโร่นั่นเองนะคะ ในส่วนของราศีตุลนะคะ ราศีตุลที่หมอว่าทำเสร็จแล้วจะมีด้วยกัน 2 คลิปนะคะ ราศีตุลเราจะใช้ช่วงจังหวะในการแบ่งเดือนแบ่งวันนะคะ ในการแบ่งราศีหมอว่าได้ดูดวงเอาไว้ แล้วก็พยากรณ์เสร็จแล้วในเรื่องของดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 63 รวมถึงเลขมงคลเลขบันดาลทรัพย์เลขให้โชคของบ้านเราเพื่อนบ้านเนาะหลายๆคนก็โชคดีกันหมอว่าก็ดีใจด้วยนะคะ รวมถึงนะคะการทำบุญที่ตรงดวงนะคะ การเงินการงานเป็นอย่างไรนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 63 เสร็จแล้วค่ะ และอีกคลิปหนึ่งนะคะของชาวราศีตุลเช่นเดียวกันเป็นคลิปของหนุ่มโสดสาวโสดชาวราศีตุลที่ปรารถนาอยากจะรู้เรื่องของความรักความสัมพันธ์จะมีแนวโน้มเกิดขึ้นไหมคู่แท้จะมาไหมติดวิบากกรรมความรักอะไรไหมหมอว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วในคลิปของราศีตุลหนุ่มโสดสาวโสดไม่ว่าจะเป็นความรักแบบหนุ่มเขาเรียกว่าความรักมิติไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นหญิงรักหญิงชายหญิงหรือว่าหญิงชายเขาเรียกว่าชายชายนะคะเราอยากรู้เราไปดูในคลิปนั้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง2คลิปและคลิปนี้เสร็จแล้วก็จะถูกบรรจุรวมอยู่ในโหมดเดียวกันคือ playlist ของราศีตุลนั่นเองนะคะ ไปดูได้นะคะ ประจำเดือนล่าสุดคือพฤศจิกายน 2563 เรามาดูกันค่ะว่าลัคนาตุลในคลิปนี้ดวงสถานการณ์ภาพรวมมิได้เจาะจงดวงคุณคนเดียวที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ดังนั้นเปิดใจกว้างๆให้หมอว่าด้วยแม้ว่าคุณจะเป็นลัคนาตุลแต่ว่าดวงของคุณก็ไม่จำเป็นต้องเกิดตามสิ่งที่หมอว่าพยากรณ์ทั้งหมดหรือไม่เกิดเลยก็ได้ หรือว่าเกิดทั้งหมดก็ได้ เพราะว่าลัคนาตุลมีความละเอียดแยกย่อยในเรื่องของ เขาเรียกว่า เดือนเกิดเนาะแล้วก็บุญชาติกำเนิดวัยวุฒิคุณวุฒินักษัตรปีนะคะ ซึ่งมีความสำคัญในการเอามาดูดวงทั้งนั้นนะคะ รวมถึงบุญที่เราสะสมตั้งแต่ภพชาติที่แล้วส่งผลให้เราเป็นอย่างไร แล้วก็บุญกรรมปัจจุบันที่เราสร้างสมสร้างบารมีในเวลาที่เราอยู่ในภพปัจจุบันมีสติสัมปชัญญะที่ดีเนี่ยเราได้สร้างมันไว้มากมายต่างกันแน่นอนนะคะ ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ และในส่วนของชาวลัคนาตุลประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ คนที่ดูชอบดูมันนะคะหมอว่าจะพยากรณ์นักษัตรนะคะ ปีละ1ครั้งครอบคลุมเลยนะคะ ครอบคลุมทั้ง 12 เดือน ในปีพุทธศักราช 2564 เปลี่ยนปี และคริสตศักราช 2020 มาสู่ 2021 นักษัตรจะเป็นอย่างไรครอบคลุม กินยาวไปจนถึง 12 ปีรวบยอดในแต่ละนักษัตรเลย เราจะได้รู้ว่าเราควรจะทำบุญเปิดฤกษ์เปิดศักราชเปิดปีอย่างไรที่จะส่งอำนวยอวยโชคให้เรามีดวงที่ดีขึ้นในปีใหม่นั่นเอง ใครที่เชื่อในเรื่องของปีชงนะคะ ก็จะมีความรู้ในเรื่องของปีชง กด Subscribe ไว้ค่ะ มา ลัคนาตุลนะคะ สิ่งที่เป็นภาพรวมเดือนนี้ของคุณนะคะ ในเรื่องของการอ่านไพ่แบบจักรราศีนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่บอกได้เลยว่าลัคนาตุลยิ้มเลยค่ะ ยิ้มให้แก้มฉีกไปถึงรูหูได้เลยนะคะ ไพ่ทับดวงของคุณคือไพ่เดอะซันนั่นหมายความว่าคุณมีความสุขดีในเดือนนี้ ในแต่ละบุญวาสนาที่พึงมีของคุณนะคะ เขาเรียกว่าบางคนอาจจะรวยอยู่ รวยล้นฟ้ารวยมากมาย เขาก็จะมีความสุขในมุมมองของเขาเราหรือว่าถ้าเราอยู่ในกลุ่มของชนชั้นกลาง หรือว่าอยู่ในกลุ่มที่เราทำงานหาเงินแบบวันต่อวัน เราก็จะมีมุมมองที่ดูผ่อนคลายกว่าเดือนที่แล้วที่มันหนักหนาสาหัสนะคะ เพราะฉะนั้นลัคนาตุลเดือนนี้อะไรอะไรก็ฟ้าเปลี่ยนสีพลิกฟื้นตามลำดับขั้นวาสนาที่เราเพียรพยายามสร้างเอาไว้รวมถึงการกระทำที่เราทำในทุกๆเดือนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ยิ้มออกได้เนาะ ในส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การได้มาการสะสมการเงินการเงินของคุณอย่างที่บอกค่ะ การเงินจะมาจากความรู้พื้นฐานความรู้ศักยภาพความสามารถของคุณเอง มาจากงาน handmade การเงินที่อะไรก็ตามที่เกิดจากตัวปัญญาของคุณสองมือของคุณจะสร้างเม็ดเงินกลับมาในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ลุยขอให้ศึกษา รวมถึงนะคะ ชาวลัคนาตุลนะคะ จะมีแนวโน้มมีโอกาสได้ลงเรียนลงคอร์สออนไลน์ หรือสร้างเสริมประสบการณ์ความรู้ หรือแม้กระทั่งนะคะ หรือแม้กระทั่งการเดินสายเป็นครูบาอาจารย์ รับสอนพิเศษจะเกิดขึ้น การเงินก็จะเข้ามา แต่ถ้าใครไม่สร้างด้วยปัญญาของตัวเองนะคะ การเงินจะนิ่งและเท่าเดิม ไม่มีอะไรทวีคูณขึ้น แต่ถ้าคุณมีอาชีพเสริมหรือว่าผุดไอเดียเกิดขึ้น มันจะสร้างเม็ดเงิน และเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีในการที่จะลงมือทำอะไรใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ๆ ก็จะส่งผลให้ดวงของเรามีการขับเคลื่อนไปในทางที่ดีได้นะคะ เรามาดูในเรื่องของ สังคมการสื่อสารปีเดือนนี้นะคะ ในเดือนพฤศจิกายน 63 ราศีตุลลัคนาตุลเตรียมพร้อมไว้ได้เลยนะคะ ถึงแม้ใจอยากจะปลีกวิเวก ถึงแม้ใจอยากอยู่คนเดียวไม่อยากไปไหน อยากจะไปเที่ยวคนเดียวไกลๆ อยากจะ backpack แต่สุดท้ายคุณก็เป็นคนของสังคมนะคะ ก็จะมีการรวมกลุ่มกันภายในครอบครัวภายในเพื่อนฝูงที่รักสนิทกันเหมือนครอบครัว จะมากินเลี้ยงกินข้าวสังสรรค์กัน ก็จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน 63 แล้วแต่บางเกณฑ์ดวงชะตาจะมีโอกาสได้ meeting พบเจอพบปะสังสรรค์กันในหมู่คณะการเลี้ยงกินเลี้ยงจะมีโอกาสเกิดขึ้น การซื้อของกำนัลจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงในเรื่องของครอบครัวนะคะ ครอบครัวนะคะ เป็นอะไรที่ชื่นมื่นนะคะ เป็นอะไรที่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหมอวาสขอคำนวณแป๊บหนึ่ง 9 49 แป๊บหนึ่งโอเค ในเรื่องของครอบครัวนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ภายในครอบครัวของคุณค่อนข้างจะถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ เราบางครอบครัวนะของลัคนาตุลอาจจะไม่ได้ครบองค์ประกอบพ่อแม่ลูกนะคะ บางคนก็ครบองค์ประกอบบางคนก็เป็นครอบครัวใหญ่ บอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ภายในครอบครัวก็จะเหมือนถ้อยทีถ้อยอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ และบางดวงชะตาในเครือข่ายของลัคนาตุลเนี่ยในครอบครัวของลัคนาตุลมีเกณฑ์ที่จะคนในครอบครัวจะนำพาความชื่นใจมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข่าวดีข่าวมงคล การลงมือช่วยกันทำอะไรใหม่ๆ หรือการมีงานมงคลสมรส งานการคลอดลูกของคนภายในครอบครัวก็มีแต่เรื่องของความชื่นมื่น ร่วมมือถ้อยทีถ้อยอาศัยไปในทิศทางที่ดีค่ะ แต่สิ่งที่หมอว่าจะต้องเตือนในเรื่องของ คนที่มีบุตรบริวารนะคะ คนที่มีบุตรบริวารในเรื่องของการดูแลหรือว่าคนที่เราจะต้องดูแล take care ภายในการดูแลของเราความในรับผิดชอบของเรา ถ้าคุณเป็นเจ้านายก็หมายถึงลูกน้อง ถ้าคุณเป็นพ่อคุณแม่ก็หมายถึงบุตรหลานนะคะลัคนาตุลหรือถ้าคุณต้องดูแลเกื้อกูลอันเนี้ย ส่งผลเลยว่าเขาอาจจะนำพาความวุ่นวายใจนะคะมาในเรื่องของการ ถ้าเป็นบุตรก็จะมีแนวดื้อรั้น เพราะฉะนั้นถ้าบุตรของคุณลัคนาตุลก็จะมีแววดื้อนะคะออกจะดื้อมีเหตุมีผลของเขาเองก็แล้วกันนะคะ อาจจะมีปากเสียงกับบุตรหลานหรือว่าลูกน้องนะคะ มันก็ส่งผลถ้าคุณตุลด้วยก็ส่งผลต่อตุลด้วยกันทั้งคู่ แต่ถ้าคุณเป็นลัคนาตุลยังไงคุณจะได้รับอิทธิพลได้รับผลกระทบกับความดื้อหรือความไม่เข้าใจของลูกน้องนะที่อยู่ภายใต้การดูแลของคุณ การทำงานที่ไม่ค่อยไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นปัญหาคือบุตรบริวารลูกน้องลูกจ้างนะคะ คนที่อยู่ภายใต้การรับผิดชอบและการดูแลของคุณอาจจะนำพาความวุ่นวายใจปัญหามาให้คุณแก้ไขในเดือนพฤศจิกายน 63 นี้ด้วยนะคะ เราไปดูในเรื่องของ ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นมันจะลิงก์กันเลย น่าจะเป็นเรื่องของน่าจะเน้นหนักไปเรื่องของลูกน้องลูกจ้างนะคะ บริวารนะคะ เพื่อนร่วมงานเนี่ยอาจจะนำพาความวุ่นวายใจ งานมันจะสำเร็จอยู่แล้ว แต่อยู่ดีๆเสียหรือว่าลวนหรือว่าเขาขาดลาไปอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้มีผลต่อความรู้สึกที่มีต่อกันได้ ดังนั้น เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เล่นกับความรู้สึกเกี่ยวกับลูกน้องลูกจ้างเพื่อนร่วมงานคนสนิทที่ทำงานด้วยกันหรือแม้กระทั่งหุ้นส่วนสัญญา อาจจะมีผลกระทบต่อการพูดกันไม่เข้าหู หรือการตกลงกันไม่เข้าใจ หรือการสื่อสารที่ไม่ถูกต้องนำพาไปซึ่งความรู้สึกแคลงใจกันเกิดขึ้น ต้องระมัดระวังค่ะ เราไปดูในเรื่องของคู่ครองกันบ้างนะคะลัคนาตุลนะคะ คู่ครองในเรื่องของคู่รักนะคะหนุ่มโสดสาวโสดมีเกณฑ์พบรักไหมมีเกณฑ์พบรักค่ะนะคะ ดีใจด้วยแต่ เราเป็นพวกสมถะบางทีเราก็มีข้อแม้ในการที่เราจะเลือกคนมันก็เลยทำให้เราเลือกคบคนยากแต่ถามว่ามีคนแอบปลื้มแอบชอบไหมลัคนาตุลมีอยู่นะคู่รักสามีภรรยานะคะอย่างที่บอกถ้าเป็นคู่รักนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ เขาเรียกว่าลิ้นกับฟันค่ะมันมักจะมีปัญหาจากเรื่องเล็กๆแล้วผุดกลายเป็นเรื่องใหญ่หรือว่าเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่แต่สุดท้ายก็เข้าใจกันได้ดีนะคะแต่สามีภรรยาที่มีการเรื่องของบุตรหลานก็อย่างที่บอกค่ะบุตรนำพาบริวารนำพาความวุ่นวายใจอาจจะเป็นเรื่องของความมีเหตุมีผลของเขาเพราะฉะนั้นสื่อสารกันให้เข้าใจคุณพ่อคุณแม่คุณลูกสื่อสารกันให้ดีนะคะหรือถ้าคุณดูแลลูกหลานอยู่อุปการะเลี้ยงดูอยู่หลานอาจจะนำพาความวุ่นวายใจมาสู่คุณหรือว่ามีเรื่องมีปัญหาสร้างขึ้นมาคุณมีหน้าที่แก้ไขแล้วก็แก้ไขไปในทิศทางที่เป็นการเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะมันจะได้ไม่รุนแรงมากแต่ภาพรวมแล้วมันไม่ได้รุนแรงหรอกค่ะมันเป็นเหมือนว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วเราอาจจะต้องเข้าไปช่วยให้หรือให้คำแนะนำนะคะในกลุ่มนี้นะทีนี้เราไปต่อกันเรื่องของ สิ่งที่อยากจะต้องเตือนนะคะคือใครก็ตามที่กำลังลัคนาตุลอยู่ในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของการ ขึ้นศาลขึ้นโรง เขาเรียกว่าความกันเรื่องของที่ดินทรัพย์สินนะคะหรือการแบ่งแยกมรดกนะหรือว่าเรื่องของการที่ตัดสินใจจะไปเรียนอะไรหรือขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่าติดรถติดไฟแนนซ์มีการทวงหนี้มีการขึ้นศาลมีหมายศาลอะไรแบบนี้บอกได้เลยว่ามันจะส่งผลเสียและยิงตรงต่อฐานอาชีพของคุณในอนาคตดังนั้นพยายามเดือนนี้อย่าผัดผ่อน ถ้าเรามีปัญหากับสถาบันการเงินให้เข้าไปคุยกับเขาแบบเปิดอกเพราะว่าน่าจะช่วยกันหาทางออกได้นะคะแต่ถ้าปล่อยคาราคาซังเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ลัคนาตุลบางเกณฑ์ดวงชะตาอาจจะโดนหมายศาลแล้วมีผลต่ออาชีพติดแบ็คลิสต์นะคะหรือแม้กระทั่งติดเขาเรียกเครดิตบูโรได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังบางเกณฑ์ดวงชะตาหนักหน่อยนะคะของลัคนาตุลก็คืออาจจะถูกฟ้องล้มละลายได้ต้องระมัดระวังนะคะในกลุ่มคนที่เพราะฉะนั้นลัคนาตุลมันจะแยกนะบางคนที่กำลังขึ้นศาลอยู่นะคะต้องระวังให้ดีนะคะหรือว่าคนกำลังจะเริ่มมีคดีความหมอว่าแนะนำว่าอย่าให้ถึงขั้นขึ้นศาลประนอมหนี้พูดคุยดีที่สุดค่ะนะ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคโชคดีโชคอำนวยโชคลาภของคุณนะคะบางเกณฑ์บางดวงของคนลัคนาตุลเนี่ยมันมาจากหมอวาดบอกแล้วมาจากมันสมองและสองมือการสร้างสรรค์ผลงานภายใต้การความสามารถของคุณเองพรสวรรค์ของคุณเองจะนำพาความสำเร็จมาให้ดังนั้นลัคนาตุลใครที่กำลังสอบก็จะได้ผลสำเร็จจากการเพียรมานะพยายามจากปัญญาจากสมองจากความขยันหมั่นเพียรก็จะประสบความสำเร็จมันก็ตรงกันข้ามเลยนะคะ opposite มันตรงกันข้ามเลยถ้าคุณไม่พีคนะคะมันก็แป๊กเลยมันไม่มีจุดตรงกลางมันไม่มีเส้นแบบว่าพอดีนะเส้นยาแดงคือ 50 ไม่ 50 ตก 51 ไม่ตกไม่ใช่ หรือว่าพอดี 50 ผ่านอะไรไม่ใช่ของคุณไม่มีตรงนั้น ดวงของคุณมาจากปัญญาล้วนๆเข้าหาครูบาอาจารย์ดีๆ หรือว่าทำงาน หรือว่าจะกำลังประเมินผลอยู่ หรือว่ากำลังฝึกงานอยู่ อย่ามาสายอย่าขาดลา เพราะคะแนนของคุณมันจะมีแค่สูงกับต่ำแค่นั้น ผ่านไม่ผ่านแค่นั้น คะแนนคุณจะไม่มีก้ำกึ่งเลย ชนะชนะขาดลอย ถ้าคะแนนดีคะแนนดีขาดลอย ถ้าคะแนนเสียก็เสียไปเลย ไม่มีก้ำกึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเพราะดีๆเลย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อย่างที่บอกค่ะพอถ้าคนที่เป็นคู่รักก็จะทะเลาะกันเรื่องเก่านั่นแหละค่ะ เรื่องใหม่ๆก็พัฒนากลายให้เป็นปัญหาได้ แต่หมอวาดมองว่าเดือนนี้คุณจะผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้ทำจิตใจให้เบิกบานนะคะ ไพ่คุณน่ะมันมีแต่เขาเรียกว่าเหตุการณ์แบบไม่สามารถคาดการณ์ได้แบบปุ๊บปั๊บเฮ้ยเกิดเรื่องแล้วเราก็ต้องแก้ไขปัญหาแล้วก็ใช้สติแล้วคุณก็จะผ่านเดือนนี้ไปได้นะคะ มันจะมาลักษณะคล้ายๆแบบนี้เห็นไหมคะฟ้าผ่าไม่รู้หรอกมันจะผ่าเมื่อไหร่ผ่าเรื่องอะไรผ่าตรงไหนผ่าบ้านเราหรือผ่าผัวเราผ่าเมียเราผ่าลูกเรา เพราะฉะนั้นขอให้มีสติในการใช้ชีวิตและสุดท้ายเดือนนี้ก็จะผ่านไปได้นะคะ ทีนี้ เรามาดูกันว่าในส่วนของภาพรวมแบบนี้นะคะ เราควรทำบุญแบบไหนดีที่จะเป็นการกระตุ้นดวงนะคะ หรือว่าเป็นการสมพงดวงและทำให้ดวงของเรามันไปในทิศทางที่มันมีความสุขนะคะ เมฆหมอกมันค่อยคลี่คลายไป แนะนำนะคะ คุณควรทำบุญด้วยการ เขาเรียกว่าทำบุญกับ ครูบาอาจารย์เนาะนะคะ หรือว่าผู้ประสิทธิ์ประสาทบางทีคุณอาจจะต้องถ้าใครเขาเรียกว่าครูบาอาจารย์ในนี้อาจจะนึกถึงหรือว่าทำบุญให้กับครูบาอาจารย์ที่เคยเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทปัญญาให้กับเรานะคะคนผู้เฒ่าผู้แก่นะคะใครที่มีงานเกี่ยวกับการไหว้ครูอยากแนะนำให้ไปหรือถ้าเราไม่มีให้เราไหว้ครูคนแรกของชีวิตของเราก็คือคุณพ่อคุณแม่ให้คุณพ่อคุณแม่ให้พรเรานะคะคุณพ่อคุณแม่เปรียบเหมือนพระอรหันต์คุณพ่อคุณแม่เปรียบเหมือนครูคนแรกของชีวิตในการถือกำเนิดสอนพูดสอนเขียนสอนอ่านสอนกินดังนั้นสอนการทำอะไรในการเริ่มต้นชีวิตตั้งแต่เราลืมตาดูโลกแม้กระทั่งสอนการออกเสียงดังนั้นขอให้คุณกลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าซื้อของกินให้ท่านหรือแม้กระทั่งให้เงินท่านเพื่อเป็นให้ท่านได้ไปใช้อย่างมีความสุขอันนี้เป็นการแก้เคล็ดดวงของคุณลัคนาตุลให้ดียิ่งขึ้นนะคะฝากเอาไว้นะคะอย่าลืมว่าปลายปีหมอว่าจะดูเรื่องปีชงให้นะคะแล้วก็ดูเรื่องของนักกษัตริย์นะคะปีละ1ครั้งดูให้คุณเป๊ะๆเลยนะคะผ่านคลิป YouTube แบบนี้อย่าลืมนะคะกด Subscribe แชร์คลิปนี้ออกไปเป็นการแบ่งปันเมื่อไหร่ก็ตามที่คนกำลังจนแต้มจนปัญหาจนทาง ได้แนวทางได้รู้จักเท่าทันได้รู้จักวิธีการป้องกันที่ถูกจุดแม้ว่าคลิปนี้เขาฟังแล้วเขานำไปปฏิบัติแม้เพียงนิดแล้วมันส่งผลดีต่อเขามันก็ส่งผลดีต่อเราเช่นเดียวกันค่ะและเมื่อวันหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเราอาจจะต้องอาศัย ความโชคดี ความบังเอิญ คลิปไหนเด้งออกมาปัญญาไหนเกิดขึ้นมาบางครั้ง มันก็มีความบังเอิญเกิดขึ้นในชีวิตเราโดยที่เราไม่คาดฝัน และพาเราหลุดลอยจากปัญหานี้ได้ แบ่งปันคลิปนี้ออกไปค่ะ เป็นวิทยาทาน เป็นการแชร์ เป็นสะพานบุญ รวมถึงเป็นบุญทางอ้อมแม้เพียงเล็กน้อยก็สะสมสร้างไปเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้หมอวาดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ลัคนาตุล สวัสดีค่ะ